แม่พลอย เขาจะเป็นพริกแกงแม่พลอย มันมีกะปิ มีพริกแกง ผงนัวอูมามิ อูมามินะ ไข่เค็ม นี่ พริกแกงผ้าไหม ไข่เค็ม ไข่เค็มเส้นเฝอ นี่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยด้วยนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เส้นกุ้ง กุ้งพวกยำปลา แมคเคอเรล เราจะไปซื้อกุ้ง เราจะมาซื้อไก่ มีนะลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเยาวราช เนาะ ลูกชิ้นปลาเยาวราชก็โอเค ทุเรียนทุเรียน นี่ทุเรียนนะ <laughs> โฟรเซ่นทุเรียน ลูกชิ้นปลาได้ไหมอะ อืม วันนี้เราตั้งใจมาซื้อไก่นะคะ ไก่ ไก่อบ ตัวหนึ่ง อยากกินไก่ เขาจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะไก่ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ น่าจะเป็น ทาโก้ เป็นอาหารบราซิล เป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกขนมปัง ก็มีกากหมู กากหมูก็มีนะทุกคนกากหมู เออคนบราซิลเขาก็กินกากหมูเหมือนเรานะว่า นี่ก็กากหมู กากหมู มีพวกของชอบ อืม เป็นแบบหัวใจย่างเหรอ ไม่มีอะไรมะนาวเลมอน เลมอน มีเลมอนด้วยนะทุกคนเลมอน ผักชีแต่มันไม่สดอ่ะมันด่างโอ้ยเนี่ย อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ผักชีนะ ผักอะไรไม่รู้อ่ะใบใหญ่มาก แล้วก็มีมะเขือเทศ นี่นะคะร้านบราซิลก็เป็นประมาณนี้แถวบ้านเรานะ แล้วก็มีพวกพริกอะไรอย่างเงี้ย พริกแช่แข็ง chilli พริกแช่แข็ง green chilli red chilli สองร้อยกรัม สองร้อยเก้าสิบแปดเยนรวม tax สามร้อยยี่สิบสอง แล้วก็มีพวกตะไคร้ใบมะกรูด มีตะไคร้ด้วยนะตะไคร้ ข่าตะไคร้ เหมือนครัวบ้านเราเลย ก็มีพริกด้วยนะ พริกแดง <coughs> พริกเขียวพริกแดง พริกแดงนี่ฉันก็กินไปเอาพริกแดงไปด้วย วันนี้ก็น่าจะซื้อแค่นี้ มีขนมนะขนม ขนมก็เยอะ ขนมของเขาอ่ะ ของคนบราซิล เออมีข้าวสารด้วยแฮะ มีข้าวไทยด้วยแหละ ข้าวไทยสองกิโลพันสี่เหรอ ข้าว from Thailand อันนี้ข้าวหอมมะลินะ ข้าวหอมมะลิ Jasmine Rice ห้ากิโลสามพันหกร้อยแปดสิบ ที่นี่ก็มีข้าวหอมมะลิขายนะเธอ Jasmine แล้วก็อันนี้สิบกิโล ข้าวของสิบกิโลห้าพันเก้า คิราเมกิสิบกิโลห้าพันเก้าก็ไม่แพงนะ เพราะตอนนี้ห้ากิโลก็จะจะห้าพันแล้ว อันนี้สิบกิโลหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบก็ไม่แพงนะ แล้วก็มีกระทงกระเทียม กระเทียมหอม มีหมด พริก หอมแดง <laughs> หอมแดงตอนนี้แพงมากนะ พันกว่าแล้วทุกคน โอ้โห ไปจ่ายตังค์ ราคาโคโคนัท เออเก้าสิบเก้าเองเหรอ ถูกอ่ะ อันนี้เป็นแบบกะทิ ดูก่อน มีชาวเกาะด้วยชาวเกาะ ชาวเกาะมาถึงนี่เลย มีหมด มาม่าเกาหลี มาม่าเกาหลี มาม่าไทย ไปเราไปจ่ายตังค์กันเลยมาซื้อไก่